สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่บรรดามุสลิมมุสลิมาที่ ร่วมรับฟังรายการของเราทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้พูดถึงเรื่อง อัลอีมานุบิลลาห์ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ จริงๆหลักอะกีดะห์นั้น อาจจะเริ่มต้นที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เป็นประการแรก ทีนี้ ส่วนตอนที่แล้วๆมานั้น ผมก็ไปพูดถึงศรัทธาต่อมาลาอิกะห์ศรัทธาต่อนบี คัมภีร์ นะวันโลกหน้ากอดอกอดัดอันนั้นก็ ท่านก็คงจะได้รับสาระไปแล้ว ทีนี้ว่าเราจะมา เริ่มต้นข้อที่หนึ่งนี่อันนี้สำคัญ นะครับ การศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ นะ บางทีก็ ศรัทธากันตรงเป้าหมายบางทีก็ไม่ค่อยตรง นะ ที่ว่านี้ก็หมายความว่า บางทีมันมีกลุ่ม นะการ มีมุมมองไม่ค่อยจะตรงกันในเรื่องหลักอะกีดะห์ อะลิสซุนนะห์อะกีดะห์อาชาอิเราะห์อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาบรรดาคณาจารย์เขาก็อยู่พูดกัน หลายวาระด้วยกันในเรื่องดังกล่าว ทีนี้เรามาดูว่าเอาจริงๆนี่ ที่ ปรากฏในอัลกุรอาน แล้วก็ สรุปมาได้จากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้เราจะพูดถึงในประเด็นนั้น แต่จะไม่พูดถึงว่ามีการขัดแย้งกันบ้างในบางประเด็นเนี่ยนะครับในระหว่าง กลุ่มอะห์ลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์กับกลุ่มอาชาอิเราะห์อะไรต่อมีอะไรเนี่ยจะไม่พูดถึงประเด็นนั้นเนี่ยนะครับ การศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการเชื่อมั่น ในการมี อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า นะ มีอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าว่าอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นผู้ทรงสร้างเป็นผู้ทรงบันดาล นะ สร้างฟ้าสร้างแผ่นดินเป็นผู้ทรงรอบรู้ สิ่งที่เร้นลับและสิ่งที่เปิดเผย และพระองค์เป็นพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว โดยไม่พึ่งพาอาศัยสิ่งใด นะ และก็ไม่สามารถจะกำหนดเวลาที่พระองค์ได้ ว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่และก็จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ นั่นคือ หลักศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ทีนี้ อัลลอฮ์ได้ทรงบอกถึงการมีอัลลอฮ์มีพระองค์ นะ ในการบอกว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าผู้สร้าง บอกว่าอัลลอฮ์มีพระนามที่ประเสริฐบอกว่าอัลลอฮ์ ทรงมีคุณลักษณะ ที่สูงส่งอย่างนี้เป็นต้น บอกนี่บอกไว้ในอัลกุรอาน นะอันนี้เราจะรู้ว่า อัลลอฮ์ทรงสร้างอัลลอฮ์ทรงมีพระนามที่ประเสริฐอัลลอฮ์ทรงมีซีฟะห์มีคุณลักษณะที่สูงส่งเราก็จะต้องไปไล่เรียงจากอัลกุรอาน ก็จะให้คนเนี่ยได้รับรู้ว่าอ๋อนี่อัลกุรอานนี่เขาได้กล่าวถึงเรื่องอัลลอฮ์ไว้อย่างนี้นะครับ ในซูเราะห์อัลอารอฟเราเป็น โองการแรกที่เราจะพูดถึงนะครับ อัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานว่า อินนาร็อบบะกุมุลลอฮุลลซีคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎอฟีซิตตติอัยยาม นะครับ แท้จริงพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้า คืออัลลอฮ์ พระองค์เป็นผู้ทรงสร้างฟ้าสร้างแผ่นดิน เป็นระยะเวลา6วันแน่ อายะอัลกุรอานอายะนี้บอกว่าอัลลอฮ์สร้างฟ้าสร้างแผ่นดิน6วัน นะครับ ซุมมัสตวาอะลัลอาร์ชแล้วต่อจากนั้นพระองค์ทรง ประทับบนบัลลังก์ของพระองค์ นะครับ ยุกชิลไลลันนะฮารยัตลุบูฮูฮาซีซา นะ และพระองค์ให้กลางคืน ให้กลางคืนติดตามกลางวันกลางวันติดตามกลางคืน หมายความว่าสับเปลี่ยนระหว่างกลางวันและกลางคืน ให้มีกลางวันให้มีกลางคืน นะครับ สร้างฟ้าสร้างแผ่นดินดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วให้มีกลางวันให้มีกลางคืน นี่ นะครับ วะชัมสวัลกอมัรวันนูยูม มุซักคอรอติมบิอัมรี และก็ดวงอาทิตย์ อัลลอฮ์สร้างและก็ดวงจันทร์ อัลลอฮ์สร้างและบรรดาดวงดาว นับไม่ถ้วนบนฟากฟ้าที่เรามองเห็นและมองไม่เห็น มันโคจร ไปตามวิถีทางที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดมันไว้ นะครับ อาลาละฮุลคอนกวัลอัม เนี่ย พึงทราบเถิดว่า อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงสร้างเป็นผู้ทรงดลบันดาล เป็นผู้ทรงออกคำสั่งเป็นผู้ทรงบริหารกิจการทั้งในฟ้าในแผ่นดิน ตะบารอกัลลอฮุร็อบบุลอาลามีน ความจำเริญยิ่งแด่อัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก นี่คือโองการที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อันอารอฟ นี่เราก็รู้ได้ทันทีจากอายะนี้ว่าโอ้นี่คือการรู้จักอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้าง อัลลอฮ์สร้างฟ้าสร้างแผ่นดิน ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในโองการนี้บอกว่าสร้างเป็นระยะเวลา6วันอัลลอฮฺตาลาอาลัมและพระองค์ทรงประทับบนบัลลังก์ นี่นะครับอัลลอฮ์ให้กลางวันกลางคืน เป็นอย่างนี้มานะตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมา กลางวันไปกลางคืนมากลางคืนมากลางวันไป บางฤดูกาลอันนี้ทำให้เกิดฤดูกาล พอบางฤดูกาลนี่กลางคืนสั้นกว่ากลางวันกลางวันสั้นกว่ากลางคืนก็แล้วแต่ นะครับนี่คือการสร้างสรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ด้วยเหตุนี้เรารู้จักอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์มีเนี่ยรู้จักจากอัลกุรอาน ถ้าไม่มีกุรอานเราไม่สามารถที่จะรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน และก็ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ส่งนบีมาอันนี้เป็นที่ทราบพอเรารู้มาแล้วนะ และอัลลอฮ์เรียกนบีมูซา นี่หมายความว่าในกุรอานนี่ อัลลอฮ์ใช้ สำนวนว่าวะกัลละมัลลอฮุมูซาตักลีมา อัลลอฮ์พูดกับนบีมูซา นี่ นะอัลลอฮ์พูดกับนบีมูซา พูดกับนบีมูซาและนบีมูซาเข้าใจว่าอัลลอฮ์พูดกับนบีมูซา เนี่ย เพราะว่าเราก็ได้ข้อมูลตรงนี้จากอัลกุรอาน อัลลอฮ์เรียกมูซาว่ายามูซา เนี่ย อินนีอานัลลอฮ์ ร็อบบุลอาลามีน เนี่ย มูซาเอ๋ย ข้าคืออัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก นี่อัลลอฮ์ มีพระกระแสรับสั่งกับนบีมูซาเลย นะครับ ตามที่ได้บอกไปแล้ว ว่าอัลลอฮ์พูดกับนบีมูซาและนบีมูซาก็เข้าใจว่าอัลลอฮ์พูดกับท่าน นะครับ และอีกอายะหนึ่งบอกว่าอินนีอานัลลอฮ์ ข้าคืออัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลาอานะ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากข้า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่เจ้าจะต้องเคารพภักดีนอกจากข้า ฟะบุตนี เจ้าจงกราบไหว้ข้า วะอากิมิสซอลาตะลิซิกรี และเจ้าจงดำรงละหมาดเพื่อรำลึกถึงข้า นี่อัลลอฮ์กล่าวกับนบีมูซา เห็นไหมในสุเราะห์ตอฮา นี่แหละพอเราได้อ่านกุรอานโอ้เราก็รู้ นะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนี่ อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงพระนามของพระองค์ และก็ซีฟะห์ของพระองค์ พระนาม อัสมาอุลฮุสนา ซีฟะห์ คุณลักษณะของอัลลอฮ์ นะครับ ไปดูในหะดีษของท่านนบี นบีบอกว่า อัลลอฮ์มีพระนาม ทรงประเสริฐ นะ อยู่100พระนาม นะ9ในหะดีษซอฮีฮ์99พระนาม99พระนามรวมกับคำว่าอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็เป็นพระนามหนึ่งของอัลลอฮ์ ครบ100นะครับ ถ้าเราไปดูในกุรอานนี่อัลลอฮ์กล่าวไว้ ไม่หมดนะครับ นะ ใน99พระนามเนี่ยเราไปรู้จากหะดีษนบี ว่า อัลลอฮ์มีพระนามมีชื่อ อัลลอฮ์มีคุณลักษณะ นะ ที่อัลลอฮ์ระบุไว้ในกุรอานเนี่ยไม่หมดไม่ครบ100แต่ว่าคัดออกมาได้ว่ามีอะไร นะครับตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ เราเข้าไปดูในซูเราะห์อะไรเอ่ย ในซูเราะห์อัลฮัชรุ นะครับ วัลลอฮุลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุวะ พระองค์อัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ คือไม่มีพระเจ้าที่จะต้องเคารพกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ อาลีมุลกอยบิวัชชะฮาดะห์นี่หนึ่งละซิฟัตอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอาลีมุน ผู้ทรงรอบรู้ นะรอบรู้สิ่งเร้นลับที่มนุษย์ไม่รู้ และก็สิ่งที่เปิดเผย บางอย่าง อัลลอฮ์เปิดเผยให้มนุษย์รู้ มนุษย์ก็รู้ได้บางอย่างอัลลอฮ์ไม่เปิดเผยให้มนุษย์รู้มนุษย์ก็ยังไม่รู้ แล้วเวลานี้เนี่ยนะเขายังอยู่ กำลังพิสูจน์ทราบกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะ ยกตัวอย่างเช่น บนฟากฟ้า และก็ในท้องทะเล อีกมากมายที่อัลลอฮ์สร้างไว้แล้วมนุษย์ยังไม่รู้และอัลลอฮ์ยังไม่ได้เปิดให้รู้ แต่บางอย่างอัลลอฮ์ก็เปิดให้รู้แล้ว อัลลอฮุอักบัร นะอาลีมุลกอยบิวัชชะฮาดะห์ พระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับและสิ่งที่เปิดเผย นะ วัรเราะห์มานุรเราะฮีมนี่ก็เป็นซิฟัตอัลลอฮ์และพระองค์เป็นผู้ทรงอัลเราะห์มาน ผู้ทรงเมตตาอัลเราะฮีมเป็นผู้ทรงกรุณาปราณี นะก็หมายความว่าอัลลอฮ์ทรงเมตตาปวงบ่าว นะครับ วัลลอฮุลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮู อัลลอฮ์ ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์พระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจ เป็นผู้ทรงสันติเป็นผู้ทรง ให้ความปลอดภัยเป็นผู้ทรงอำนาจเป็นผู้ทรงยิ่งใหญ่นี่อัลลอฮ์กล่าวเป็นบางข้อไว้ในกุรอานอายานี้ ซุบฮานัลลอฮิอัมมายุชริกูล มหาบริสุทธิ์ขอถวายแด่อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงพ้นมลทินในสิ่งที่พวกเขาได้ตั้งภาคีต่อพระองค์ ฮุวัลลอฮุลคอลิกุลบาริอุลมุซาวิร นี่ พระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงคอลิกผู้ทรงสร้าง อันบาริผู้ทรงดลบันดาลผู้ทรงมุซาวิรให้รูปร่างมนุษย์ นี่อัลลอฮ์ให้รูปร่าง ทรงสร้างมนุษย์เป็นรูปเป็นร่าง ในครรภ์มารดา นะครับ อันนี้เราก็ทราบไปแล้วนะเราทราบแล้วในหะดีษบทก่อน ใช่ไหมครับที่ได้หยิบยกมาว่า มนุษย์ที่อยู่ในครรภ์นี่ อัลลอฮ์จะให้วิญญาณ เมื่อครบ4 เดือน นะพอให้วิญญาณแล้วก็จะใช้มาลาอิกะฮ์บันทึก4 อย่าง ใช่ไหม บันทึกอะไรเอ่ย4 อย่างเนี่ย นะบันทึกอาญันวาระความตาย บันทึก ริสกี นะ บันทึก ความสุขความทุกข์ ของเขาบันทึกการงานของเขา นี่ให้มาลาอิกะฮ์บันทึกไหนบันทึกไอ้ทารกที่อยู่ในครรภ์เนี่ย ตอนไหนตอน4 เดือนที่อยู่ในครรภ์อันนี้เราทราบไปแล้วในเรื่องกอฎอกอดัรนะครับ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ทรงเป็นมุซาวิร นะเป็นผู้ทรงให้รูปร่างมนุษย์ นะครับให้รูปร่างมนุษย์อย่างกับที่ในอัลกุรอานอายะอื่นอัลลอฮ์ใช้คำว่าละกอดคอลักนันอินซานะฟีอะฮซานิตักวีม แน่นอน เราได้สร้างมนุษย์มา ในรูปร่างที่สวยงาม มนุษย์ เป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์ที่สวยงามที่สุดเลย ไม่มีใครจะสวยงามเท่ามนุษย์หมายความว่าสิ่งอื่นๆที่เป็นมักลูกอตอื่นๆสิ่งถูกสร้างอื่นๆไม่ว่าจะเป็น สัตว์สี่เท้าไม่ว่าจะเป็น สัตว์สองเท้าหรือเลื้อยคลานอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครที่จะสวยงาม สิ่งถูกสร้างเหล่านั้นไม่มีใครที่จะสวยงามเหมือนอัลลอฮ์สร้างมนุษย์ แม้แต่ยิน เอาแม้แต่ยินนะครับ ยินก็ เป็นสิ่งถูกสร้างชนิดหนึ่งจากอัลลอฮ์ถามว่าสวยงามและดีงามเหมือนมนุษย์ไหมไม่ อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาดีงาม สวยงามตามที่อัลกุรอานได้บอกไว้ นะครับ ละฮุลอัสมาอุลฮุสนา นี่แหละ พระองค์ทรงมีพระนามที่ประเสริฐ นะ พระนามของอัลลอฮ์ที่ประเสริฐเราบอกไปแล้ว เนี่ยอยู่ในอายะนี้ก็เป็นบางส่วนพระนามบวกซิฟัตเนี่ย100พระนาม นะครับ ยุซับบิฮุลาฮูมาฟิสสมาวาติวัลอารดี นะสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้า และสิ่งที่อยู่ในแผ่นดิน ต่างสดุดี อัลลอฮ์ นะครับ สิ่งที่อยู่ในฟ้าคือบรรดามาลาอิกะห์ นะสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินคือมนุษย์และยิน นะครับ ที่ และสิ่งสรรพสิ่งทั้งหมดที่อยู่ในแผ่นดิน สดุดี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า นะครับ ตะกี้ที่บอกว่ายินเนี่ยที่นี่หมายถึงยินที่เป็นมุสลิมนะส่วนยินกาเฟรน่ะคือพวกชัยฏอนอันนี้มันไม่สดุดีอัลลอฮ์หรอก นะครับ วะฮุวัลอาซีซุลฮะกีมและพระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอำนาจเป็นผู้ทรงปรีชาญาณ นี่ในโองค์การที่อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ นะซิฟัตของอัลลอฮ์ และบวกพระนามอันประเสริฐของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้านะครับ อย่างกับที่เรา อ่านในอัลกุรอาน อ่านกันทุกวันใช่ไหมในสุเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ย นั่นแหละคือคำที่อัลลอฮ์สรรเสริญตัวเองและก็บอกให้มนุษย์เนี่ยสรรเสริญอัลลอฮ์ตามนั้น อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน นะ เราแปลกันมาการสรรเสริญ เพื่ออัลลอฮ์ นะอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งมวลมนุษยชาติเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลกอัลรอฮ์มานอัลรอฮีมอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงเมตตาอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงกรุณา มาลิกิยามิดดีนอัลลอฮ์เป็นผู้มีอำนาจเด็ดขาดในวันแห่งการตอบแทน เนี่ย เพราะฉะนั้น ในวันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้มีอำนาจเด็ดขาดในการตัดสิน นะ สำนวนของกุรอานอายะนี้ใช้คำว่ามาลิกิยามิดดีนอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอำนาจในวันศาสนา บางคนเขาก็มาให้ความหมายว่าไอ้วันศาสนาก็คือวันโลกหน้า เพราะวันโลกหน้านี่อัลลอฮ์จะเป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงตัดสินว่าใครถือศาสนาไม่ถือศาสนาในวันนั้น นี่คือสิ่งที่เราได้ทราบ คุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้จักอัลลอฮ์ นะรู้จักอัลลอฮ์ในอัลกุรอานในหะดีษของท่านนบีเดี๋ยวเราก็จะไปดูในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีก ในเรื่องดังกล่าวนี้ครับอินชาอัลลอฮ์ สำหรับวันนี้เวลาหมดครับอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในโอกาสหน้าบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม